มุ่งมั่น แก้ไข ขจัดภัยยาเสพติด สำนักงานปปสกระทรวงยุติธรรม ปีพศ 2501 รัฐบาลได้ประกาศยกเลิกการเสพฝิ่น แต่ประเทศไทยต้องประสบปัญหายาเสพติดชนิดใหม่ คือเฮโรอีน ที่รุนแรงกว่าระบาดอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ในปีพศ 2504 มีการตั้งคณะกรรมการปราบปรามยาเสพติดให้โทษ หรือกปสขึ้น เพื่อแก้ปัญหานี้ จากนั้นรัฐบาลได้มีการประกาศใช้ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2519 จึงเกิดคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส ขึ้น มีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดยุทธศาสตร์ นโยบาย แผนงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีการจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือสำนักงานปปส ขึ้น สำนักงานปปส เป็นหน่วยงานระดับกรม สังกัดกระทรวงยุติธรรม ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม โดยเลขาธิการปปส เป็นหัวหน้าหน่วยงานในการควบคุมและกำกับดูแลการปฏิบัติด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามวิสัยทัศน์ เป็นองค์กรนำในการพัฒนาและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศและอาเซียน เพื่อสังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติด
เอาละค่ะมาดูกันนะคะว่า หน้าที่ของแต่ละคนที่ฝึกที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะคะ ก็คือส่วนยุทธศาสตร์และงานอำนวยการค่ะ หรือที่เรียกกันว่างานธุรการค่ะ ในส่วนนี้หนูก็จะช่วยในเรื่องของการแกะซองจดหมายที่เป็นหนังสือเข้าในสำนักงาน แกะเพื่อให้พี่ๆลงรับในระบบของสำนักงานค่ะ ส่วนสแกนเอกสารนะคะ ก็จะมีการพิมพ์ชื่อเรื่องเพื่อเป็นรายละเอียดในการค้นหานะคะ เพราะว่าต้องมีการวางในระบบของสำนักงาน พี่ที่ให้สแกนเอกสารจะได้ค้นหาเองได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการตัดที่อยู่หน้าซองจดหมายของส่วนกลางบ้าง หรือบางทีอาจจะเป็นการตัดมุมหรือปลดลงน้ำนั่นเองค่ะ ก็คือจะมีการ ปั๊มซองจดหมายก็คือปั๊มจ่าหน้าซองที่เป็น EMS นะคะ เพื่อที่จะให้คุณลุงได้นำไปส่งให้กับไปรษณีย์นั่นเองค่ะ ส่วนมากจะเป็นของตสค่ะ ถ้าเกิดมีประชุมเกี่ยวกับโครงการของงานอำนวยการนะคะ หนูก็จะมีหน้าที่ในการช่วยถ่ายเอกสารและจัดแฟ้มให้กับผู้ที่เข้ารับการประชุมด้วยนั่นเองค่ะ ให้ครบจำนวนคน แล้วก็จะมีบ้างนะคะที่จะช่วยพี่ๆเขาลงรับเอกสารและ ออกเลขหนังสือในระบบของสำนักงานค่ะ แต่หน้าที่ที่หนูทำเป็นประจำจริงๆ ส่วนมากจะเป็นงานเดินทะเบียนหนังสือรับ ที่ผอ.ได้แทงให้กับแต่ละส่วนในสำนักงานนั่นเองค่ะ แล้วหนูก็จะมีหน้าที่ที่ เอานำไปแจกจ่ายให้พี่ๆเขาได้เซ็นรับกันในแต่ละส่วนของเขานั่นเองค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ที่หนูได้นำมาใช้นะคะ ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับการเดินเอกสารแต่อย่างใดนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นการที่หนูเขียนตัวเลขเพื่อที่จะเอาไปสแกนเอกสารนั่นเองค่ะ
ค่ะหน้าที่หลักในส่วนของยอที่ทำงานอยู่หน้าห้องผอ.นะคะ หน้าที่หลักๆเลยก็คือการแยกประเภทหนังสือเข้าหนังสือออก ตรวจเช็คคำผิดของเอกสารที่เป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติด เกี่ยวกับผู้ต้องหาและผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนะคะ และก็จะมีการปั๊มหนังสือเข้าและเดินเอกสารนะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่หลักที่ได้รับมอบหมายในส่วนของตรงนี้นะคะ ส่วนงานที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะก็คือการเช็ค คำถูกคำผิดรายชื่อของผู้ต้องหานะคะ ว่าตรงกับสำเนาทะเบียนบ้านหรือไม่นะคะ ถ้าหากผิดก็ต้องมีการแก้ไขค่ะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการปั๊มหนังสือเข้านะคะ ก็จะมีสำคัญเร่งด่วนและไม่สำคัญเร่งด่วนนะคะ ถ้าหากมีสำคัญเร่งด่วนนะคะ เราต้องปั๊มและเสนอผอ.ทันทีค่ะ ส่วนงานที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนนะคะ เราก็สามารถปั๊มและ วางไว้ได้นะคะ เนื่องจากบางครั้งนะคะผอ.อาจจะมีธุระหรือติดประชุมนะคะ เราก็ค่อยเสนองานในส่วนของตรงนี้ได้ค่ะ และการทำงานในส่วนของตรงนี้นะคะ เราต้องมีความละเอียดรอบคอบนะคะ ถ้าหากมีเอกสารผิดนะคะ เราก็ต้องคืนเอกสารไปยังส่วนที่ส่งมานะคะ แล้วให้เขาแก้ไขนะคะ อาจจะทำให้เสียเวลาในส่วนของตรงนี้นะคะ แต่ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดอะไรนะคะ เราก็สามารถนำเอกสาร ตรงนี้นะคะ ที่เราตรวจเช็คความเรียบร้อยนะคะ เสนอผอ.ได้ทันที และก็ให้ผอ.เซ็นเสนอกลับมาอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาดูในส่วนบังคับโทษปรับและตรวจสอบทรัพย์สินนะคะ เรามาดูกันว่าหากเราได้มาฝึกงานในส่วนนี้เราจะได้ทำงานอะไรบ้าง งานอย่างแรกเลยนะคะก็คืองานสแกนเอกสาร โดยจะสแกนลงไปในระบบของหน่วยงานนะคะ และอันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้สแกนเอกสารในทุกวันค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะจะเป็นรายละเอียดส่วนหนึ่งของการขายทอดตลาดนะคะ ก็คือเอกสารใบนำฝากเงินจากการขายทอดตลาดค่ะ นำมาติดกาวแล้วก็แปะไว้เพื่อจะนำไปสแกนเข้าสู่ระบบค่ะ ส่วนงานนี้จะเป็นของฝ่ายกลั่นกรองนะคะ ก็คือจะส่งแจ้งสิทธิ์ไปให้ผู้ต้องหาผู้ถือกรรมสิทธิ์แล้วก็บริษัทไฟแนนซ์อาจจะเป็นสำนักงานที่ดินด้วยนะคะ แล้วก็สถานีตำรวจ เพื่อที่จะแจ้งสิทธิ์ให้เขาได้รับทราบว่า ทรัพย์ของเขาได้มีการยุตินะคะ ค่ะและงานบางอย่างนะคะ ก็อาจจะมีการพิมพ์งาน หรือเขียนใบรายงานคดี อันนี้จะมีชื่อผู้ต้องหาอยู่นะด้วยนะคะ ก็คือจะถ่ายรูปออกมาให้ดูกันไม่ได้นะคะ ในงานของส่วนทบ.หรือตรวจสอบทรัพย์สินบังคับโทษปรับก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ